สวัสดีครับมาดู พ่อพายบิ๊กทูอาบน้ำเองเลยครับวันนี้ครับผม อากาศร้อนครับวันนี้พ่อพายบิ๊กทูเอาสายยางฉีดน้ำเองเลย อาบสวยๆลูกอาบสวยๆวะเออ <laughs> อาบน้ำเองเลยครับอาบน้ำเองเลย อาบอีกลูกอาบอีกวะ ถ้าร้อนก็อาบอีกลูก เป็นนิสัยขี้เล่นเหมือน เด็กๆเลยเหมือนช้างเด็กเลยนะครับผม ชอบเล่นน้ำครับ เอาสายยางฉีดเองไหมลูกเอาสายยางฉีดเองเลย น่าตกจ้อยเก็บลูกเก็บ เก็บแล้วลูกเร็ว ฉีดเองเงินฉีดเองเลย ฉีดเองเลยลูกฉีดเองเลย อาบเองเลย เอาที่พี่บิ๊กสบายใจ อาบเองเลยลูกอาบเองเลย <laughs> ข้างนี้น้ำลูกข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยข้างนี้น้ำเร็วลูกเร็ว หนึ่งฉีดออกลูกฉีดออก ฉีดออก เออ พอย่างลูก เสร็จยัง ดูตอนนี้เหมือนจะ ล้างไอ้ตรงที่ เปลือกงาอยู่ข้างในเมื่อกี้นะครับผม ตอนนี้เล่นแล้ว <laughs> อาบเองเลยลูกอาบเองเลยพี่บิ๊ก พอยังครับ พี่บิ๊กพอยังครับ <laughs> พี่บิ๊กพอยังครับ อาบเองเลยลูกอาบเองเลย อาบน้ำเองเลยครับ พอละมั้งเพราะว่า เปียกหมดแล้วนั่น